Mid-Year 2025.
ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับขณะนี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านแพทองธารชินวัตรได้เดินทางมาถึงบริเวณภายในงานแล้วครับ
สวัสดีคุณผู้ชม The Reporters นะคะรายงานสดจากที่ Impact Challenger เมืองทองธานีนะคะ คุณผู้ชมวันนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานในการเปิดงาน OTOP Mid Year 2025 นะคะ OTOP ทันโลกทันสมัยเศรษฐกิจไทยยั่งยืน ซึ่งขณะนี้นายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงภายในงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของบรรยากาศงานกันนะคะในวันนี้นายกรัฐมนตรีมาพร้อมกับ ทางคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในวันนี้ที่เดินทางมาถึงตั้งแต่ ช่วงต้น แล้วก็รวมไปถึงคุณภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ซึ่งในวันนี้นะคะนายกรัฐมนตรีมาพร้อมกับคุณปิฎกสุขสวัสดิ์นะคะ สามีก็เดินทางมาด้วยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็มีอีกหลายท่านที่เดินทางมาในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคุณชูศักดิ์สิรินิลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริยเดช ก็เดินทางมาด้วยนะคะสำหรับการเปิดงานดังกล่าว OTOP Mid Year 2025 OTOP ทันโลกทันสมัยเศรษฐกิจไทยยั่งยืน จัดขึ้นในวันที่ 7-15 มิถุนายนนี้ที่ Challenger 1-3 Impact เมืองทองธานีนะคะ ซึ่งในวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดงานแล้วก็เดี๋ยวช่วงต้นจะมีการรับรายงาน เกี่ยวกับ การจัดงานในครั้งนี้จากทางมท.1 หรือว่าทางคุณอนุทินด้วยนะคะคุณผู้ชม สำหรับในวันนี้ในช่วงเช้าที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีก็ไปติดตามการแก้ไขปัญหานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นเกี่ยวกับโครงการในพระราชดำรินะคะคุณผู้ชม แล้วก็ก่อนที่จะเดินทางกลับมาในช่วงเย็นจะมาเปิดงานดังกล่าวนะคะ ซึ่งอีกสักครู่น่าจะได้ติดตามบรรยากาศกันนะคะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ กราบเรียนท่านแพทองธารชินวัตรท่านนายกรัฐมนตรีท่านประธานในพิธีครับ
เรียนท่านอนุทินชาญวีรกูลท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ
ท่านภูมิธรรมเวชยชัยท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ท่านคณะรัฐมนตรี
ท่านคณะทูตานุทูต
ท่านคณะกรรมการอำนวยการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์
ท่านผู้บริหารกระทรวงมหาดไทย
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
หน่วยงานภาคี
แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะแดน่าจงจินตนาการค่ะ
และกระผมกรกันสุทธิโกเศศครับ
เราสองคนรับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการและต้องขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน OTOP Mid Year 2025 OTOP ทันโลกทันสมัยเศรษฐกิจไทยยั่งยืนค่ะ
สำหรับงานครั้งสำคัญในครั้งนี้นะครับโดยกระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายให้กรมการพัฒนาชุมชนครับได้จัดโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์หรือว่า OTOP นะครับแน่นอนครับว่าเป็นการพัฒนาความรู้ความสามารถของพี่น้องประชาชนในทุกตำบลครับเพื่อให้มีความรู้ มีการสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับ ก็จะเป็นการสอดคล้องกับนโยบายการสร้างพลังสร้างสรรค์หรือว่า soft power รวมไปถึงเป็นไปตามหลักการตลาดนำนวัตกรรมเพิ่มรายได้ ที่สุดแล้วเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยอย่างยั่งยืนครับ
Your Excellencies, representatives from embassies, distinguished guests, members of the press, ladies and gentlemen, good afternoon and welcome to the opening ceremony of OTOP Mid-Year 2025 by Ministry of Interior with the effort in local development through OTOP initiative to help raise income and improve quality of life with full support from the government, empowering local people by providing opportunities, encouraging distinctive products, and giving access to organizational knowledge, know-how, funding, and development tools, focusing on connecting local products from communities to domestic and international markets.
สำหรับการจัดงานครั้งสำคัญในครั้งนี้เริ่มต้นที่ลำดับแรกนี้นะครับ ผมอยากจะเรียนเชิญให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับได้รับชมการแสดงสุดพิเศษที่ชื่อว่าท่วงทำนอง OTOP แห่งกาลเวลาอดีตสู่ปัจจุบัน หรือว่า OTOP Rhythm of Siam Through the Time ขอเรียนเชิญชมครับ
คุยกับคนเดียวกันลูก พี่เปา ป่าน้องเปาไม่ได้กด
Big round of applause for our opening performance, OTOP Rhythm of Siam Through Time.
A perfect way to show us how we have this rich culture, rich in traditional Thai people. And this is the way that we really want all of us to experience the opening show of this extravagant and most anticipated event of the year. ทุกท่านครับกับการแสดง OTOP ทันโลกทันสมัยเศรษฐกิจไทยยั่งยืนในชุดนี้นะครับ แสดงถึงความงดงาม จุดกำเนิดนะครับแห่งภูมิปัญญาตั้งต้นในวิถีไทยของเราครับ จุดกำเนิดแห่งหัตถกรรมไม้ไผ่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์นะครับว่าเป็นวัสดุตั้งต้นกับงานจักสานไทย ในระบำมหัศจรรย์ไม้ไผ่ ต่อด้วยระบำไหมไทยครับซึ่งเป็นผืนที่ใหญ่จริง ๆ และก็งดงามมากๆนะครับ ซึ่งไหมไทยอย่างที่เราได้ทราบกันนะครับ ว่าเป็นอีกหนึ่งผ้าไทยที่เราภาคภูมิใจ เป็นวัสดุตั้งต้นของผ้าไทยของเราด้วย
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ ทุกๆอย่างที่คุณได้กล่าวมาข้างต้นนี้ ทุกๆอย่างที่เราได้เห็นบนเวทีเมื่อสักครู่นี้หาได้ภายในงานของเรานะคะ และตอนนี้ได้เวลาที่เราจะได้มารับทราบถึงวัตถุประสงค์รวมไปถึงรายละเอียดของการจัดงานของเราในครั้งนี้ลำดับต่อไปขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีการค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านอนุทินชาญวีรกูล ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกรุณาให้เกียรติขึ้นบนเวทีเพื่อกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ถึงการจัดงานของเราในครั้งนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนเชิญครับ
กราบเรียน พระท่านแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี กระผม ในนามของคณะกรรมการจัดงาน และกระทรวงมหาดไทย ขอกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรี ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน OTOP Mid Year 2025 ในวันนี้ การจัดงานในครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด OTOP ทันโลกทันสมัยเศรษฐกิจไทยยั่งยืน ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล ภายใต้การนำของคณะท่าน ที่มุ่งยกระดับสินค้าโครงการ OTOP ทางด้านมาตรฐานและการออกแบบให้ทันสมัยโดดเด่นแตกต่างรวมทั้งสามารถตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคทั่วโลก งาน OTOP Mid Year ปีนี้ จัดขึ้น ระหว่างวันที่ 7 ถึง 15 มิถุนายน ณ อาคาร Challenger 1 ถึง 3 ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี โดยมีผู้ผลิต ผู้ประกอบการ OTOP จากทุกจังหวัดทั่วประเทศกว่า 2,000 ราย เพื่อนำเสนอสินค้าและนวัตกรรมที่สะท้อนภูมิปัญญาท้องถิ่น ประสานกับการออกแบบและพัฒนาอย่างทันสมัย พร้อมต่อยอดสู่ตลาดโลก และเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนที่มีศักยภาพสูง โดยเฉพาะการมีส่วนร่วมของกลุ่ม Modern Trade รายใหญ่และแพลตฟอร์มออนไลน์ชั้นนำที่เข้ามาเป็นพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ ร่วมกันพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการ OTOP อย่างแท้จริง เพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ OTOP ให้พร้อมแข่งขันในตลาดโลกทั้งด้านคุณภาพมาตรฐานและการเข้าถึงผู้บริโภครุ่นใหม่ และที่สำคัญคือการพลิกโฉม OTOP ไทยสู่โลกออนไลน์และ Modern Trade อย่างเป็นรูปธรรม นอกจากการพัฒนาดังกล่าวแล้ว งานครั้งนี้ยังมีความพิเศษ ในการจัดแสดงผ้าไทย ที่ได้น้อมนำแนวพระดำริและแรงบันดาลใจจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระอัจฉริยภาพ ในการออกแบบและพัฒนาผ้าไทย ให้มีความร่วมสมัย งดงาม และเข้าถึงผู้คนทุกวัย ทรงเป็นพลังสำคัญที่ทำให้ผ้าไทยกลับมาโดดเด่น และได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางทั้งในและต่างประเทศ โซนผ้าไทยใส่ให้สนุกของงาน OTOP Mid Year ปีนี้ได้รวบรวมผลงานจากโครงการ Ethnic Model ซึ่งก็คือผ้าชาติพันธุ์ที่พัฒนารูปแบบให้ร่วมสมัย ผ้าไทยดีไซน์ทันสมัยจากกลุ่ม First Lady และนิทรรศการเส้นไหม เส้นใยธรรมชาติจากภูมิปัญญาท้องถิ่นทั่วประเทศ ไว้ในพื้นที่เดียวกันอย่างกลมกลืน สนองนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของพณท่าน ทั้งหมดนี้คือการพลิกโฉมผ้าไทยให้มีชีวิต มีเรื่องเล่าและมีคุณค่าทางเศรษฐกิจ ซึ่งคณะผู้จัดงานมีความภาคภูมิใจที่จะนำเสนอ ทั้งนี้ การจัดงานครั้งนี้ ตั้งเป้าไว้ที่ 600 ล้านบาท อันนี้เป็นเป้าต่ำนะครับท่าน เรายังไม่เคยขายได้ต่ำขนาดนี้ อันนี้ผมคิดว่าทาง ผู้จัดงานคงเผื่อไว้ เรามั่นใจว่าจะขายได้มากกว่านี้แน่นอนนะครับ ปีที่แล้วก็เกือบ 800 ล้าน ซึ่งผลการจำหน่าย 2 วันที่ผ่านมาเราขายไปแล้วประมาณ 150 ล้านบาท แต่วันนี้ เรามีนิมิตหมายที่ดีครับ เราไม่มีนายกรัฐมนตรีมาเปิดงาน OTOP หลายปีแล้ว วันนี้พระท่านนายกรัฐมนตรีให้เกียรตินะครับ มาเปิดงาน OTOP ซึ่งแสดงให้ พวกเราได้เห็นว่าท่าน เล็งเห็นถึงความสำคัญและคุณค่าของงาน OTOP ซึ่งผมถือว่าเป็นขวัญและกำลังใจเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้ประกอบการและผู้ที่ เกี่ยวข้องกับการจัดงานในวันนี้ ต้องกราบเรียนพระท่านว่าการปรากฏตัวของพระท่านในวันนี้ทำให้พวกเราที่ทำงานกันมาอย่าง ทุ่มเทนะครับ หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง แล้วก็มีความภาคภูมิใจครับ เพราะ OTOP ครั้งนี้ถ้าท่านมาเปิดก็คือรุ่นที่2แล้วครับ Second Generation เพราะว่าคนที่ให้กำเนิด OTOP First Generation ก็คือคุณพ่อของพระท่านนายกรัฐมนตรี ท่านนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนะครับ ท่านจะไม่ปรบมือหน่อยนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับ ซึ่งการมาครั้งนี้ ผมและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และก็รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยที่เกี่ยวข้องทุกท่าน เดินพอทุกคนทราบว่าท่านนายกจะมาเปิดให้ นะครับ ผมได้ยินภาษาท้องถิ่นของพวกผม ทุกคนบอกว่าปีนี้เซ็งลีฮอแน่นอนนะครับ ก็ ขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีกราบขอบพระคุณจริงๆครับที่ท่านได้ให้เกียรติกับพวกเราและก็เป็นขวัญกำลังใจเป็นอย่างยิ่งต่อผู้ประกอบการที่มา ร่วมในงาน แสดงสินค้า OTOP Mid Year 2025 ในครั้งนี้นะครับกราบขอบพระคุณขณะนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญพระท่านนายกรัฐมนตรีได้กรุณากล่าวเปิดงานและทำพิธีเปิดงาน OTOP Mid Year 2025 พร้อมเยี่ยมชมบูธที่เข้าร่วมงานตามลำดับขอกราบเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะท่านรัฐมนตรีคณะกรรมการอำนวยการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์แห่งชาติ ผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยหัวหน้าส่วนราชการผู้ว่าราชการจังหวัดคณะทูตานุทูตผู้แทนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนสมาคมแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนทุกท่าน และผู้ประกอบการ OTOP ทุกท่านค่ะก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรี ท่านรองนายกมหาดไทยนะคะที่ได้ ดีใจที่ดิฉันมาเปิดงานนะดิฉันก็ดีใจมากเช่นกันนะคะก็ยังจำได้ค่ะ ตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะคะว่านโยบายของ OTOP มาอย่างไร มาจากความคิดเริ่มต้น แบบไหนนะคะก็นับว่าเป็นหนึ่งในนโยบายของรัฐบาล ตั้งแต่ 24 ปีที่แล้วที่ค่อนข้างจะผูกพันโดยส่วนตัวกับดิฉันนะคะเพราะว่าเห็นตั้งแต่เริ่มจริงๆนะคะแล้ววันนี้เองที่มีผู้ประกอบการมากมายที่มีความสำเร็จ อย่างเป็นรูปธรรม มาร่วมเปิดงานในวันนี้มามีส่วนร่วมที่สำคัญในวันนี้นะคะเห็นแล้วก็รู้สึกว่า ดีใจที่นโยบายนี้ทำให้พี่น้องมีชีวิต ที่ ดีขึ้นนะคะอันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดของการเป็นรัฐบาลก็คือทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องดีขึ้นนั่นเองค่ะ เศรษฐกิจที่ดีค่ะก็ต้องเริ่มจากรากฐานที่แข็งแรงและแน่นอนค่ะว่า ศิลปะนะคะซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนี่แหละก็คือรากฐานที่สำคัญของคนไทยของเรา ประเทศไทยเองมีเสน่ห์มีซอฟต์พาวเวอร์ที่แข็งแรงมากๆมีวัฒนธรรมที่เข้มแข็งมากๆต่างชาติไปไหนมาไหนก็ชื่นชอบนะคะในวัฒนธรรมของเราในซอฟต์พาวเวอร์ของเราในคนไทยของเราทุกคนค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรานำเสนอต่างชาติได้อย่างต่อเนื่องยาวนานแล้วก็เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนภูมิใจค่ะ ในวันนี้เองค่ะที่มีโอกาสได้มาเป็นรัฐบาลดูแลเรื่องของนโยบายต่างๆ ก็อยากจะสนับสนุนในเรื่องของ OTOP เพิ่มเติมค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นนโยบายที่สามารถไปถึงพี่น้องทุกๆจังหวัดจริงๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้พี่น้องเนี่ยได้ใช้ความสามารถความถนัดของตัวเองมาประกอบอาชีพ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าส่งเสริมต่ออย่างมากค่ะ ในวันนี้เองที่ ท่านรองนายกนะคะมีตั้งเป้าหมายไว้นะคะ ก็ขอให้ ถึงเป้าหมายนั้นอย่างง่ายดายแบบไม่ต้องลุ้นนะคะ ก็ขอให้ทุกคนขายได้ ดีๆทุกท่านนะคะ ขอส่งกำลังใจจากตรงนี้ไปนะคะ แม้ว่าเศรษฐกิจทั่วโลกของเรานะคะ จะค่อนข้าง ท้าทายนะคะ แต่ดิฉันมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้เนี่ยคณะรัฐมนตรีมากันหลายท่านนะคะ มีคณะทูตมาด้วย ก็จะช่วยกันโปรโมทงานนี้นะคะว่ามีถึงวันที่ 15 เดือนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะมาดูมาช้อปปิ้งของไทยมาสนับสนุนผู้ประกอบการไทยนะคะ ต้องขอเชิญชวนพี่น้องทุกๆท่านเลยที่มาจากทุกจังหวัดว่าเรามีงานนี้ถึงวันที่ 15 นะคะ ก็ขอให้มาร่วมงานกันดิฉันเองวันนี้นะคะ ก็คงได้มีโอกาสเดินดูหลายๆร้านหลายๆบูธนะคะ แต่ว่า อยากจะแอบมาอีกนะคะ แต่ว่ากลัวทางมหาดไทยจะทราบก่อนเดี๋ยวจะมารอนะคะ ก็จริงวันนี้ยินดีอย่างมากนะคะ ที่ได้มาร่วมงานนะคะ แล้วก็ขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านอีกครั้งนะคะ ว่าให้มาเที่ยวงาน OTOP Mid Year 2025 นะคะ มาสัมผัสของดีจากทุกภูมิภาคในประเทศของเรา มาดูฝีมือพี่น้องคนไทยของเราเองนะคะ มีทั้งอาหาร มีทั้งแฟชั่นนะคะ มาที่นี่ หนึ่ง stop นะคะ แน่นอนว่าทุกคนต้องมีสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็ได้ enjoy แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเองค่ะวันนี้ก็ขอโอกาสขออนุญาตเปิดงาน OTOP Mid Year 2025 อย่างเป็นทางการณบัดนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงนะครับและขอเรียนเชิญท่านยังอยู่กับเราบนเวทีเพื่อนำเข้าสู่พิธีการเปิดงาน OTOP Mid Year 2025 อย่างเป็นทางการครับ
วันนี้ต้องบอกว่าการที่ท่านมาอยู่ตรงนี้นะคะ สร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ประกอบการทุกๆท่านได้อย่างมากมายจริงๆค่ะ และลำดับต่อไปค่ะ ต้องขอเรียนเชิญท่านอนุทินชาญวีรกูล ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกรุณาให้เกียรติขึ้นบนเวทีค่ะ เพื่อจัดพิธีเปิดร่วมกันค่ะ
และขอเรียนเชิญครับท่านภูมิธรรมเวชยชัยท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับ
เรียนเชิญท่านชูศักดิ์สิรินิลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
เรียนเชิญท่านพิชัยนฤทธพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับ
เรียนเชิญท่านทรงศักดิ์ทองศรีท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ
เรียนเชิญท่านชาบินาชัยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ
เรียนเชิญท่านธีรรัตน์สำเร็จวานิชท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ
เรียนเชิญท่านพรหมินทร์เลิศสุริเดชท่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีครับ และขอเรียนเชิญท่านอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย
เรียนเชิญท่านสยามสิริมงคลท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนค่ะ
ได้ร่วมทำพิธีการเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่ในวันนี้นะครับ OTOP Mid Year 2025 ครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้สมรสนะคะของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็ต้องขอเรียนเชิญท่านผู้สมรสของท่านรองนายกรัฐมนตรีกรุณาให้เกียรติขึ้นบนเวทีเพื่อช่วยทำพิธีเปิดร่วมกันด้วยนะคะเรียนเชิญค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับอีกครั้งหนึ่งครับ งานครั้งยิ่งใหญ่นะครับ แสดงศักยภาพนะครับและเป็นขวัญกำลังใจสำหรับผู้ประกอบการชาวไทยประชาชนทุกตำบลนะครับ ว่าของของไทยสินค้าไทยซอฟต์พาวเวอร์ไทยของเราเป็นที่ชื่นชม local to global จริงๆ
ค่ะคุณผู้ชมก็เป็นการเปิดงานนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นการถ่ายทอดสดจาก
และลำดับต่อไป
ในเวที
ขออนุญาต
เยี่ยมชมงานโอท็อปทันน้อยนะคะคุณผู้ชม
นับถอยหลังเพื่อเป็นการให้สัญญาณในการทำพิธีเปิดงานของเราอย่างเป็นทางการกับ
จะ ก็มากันได้นะคะ
OTOP Mid Year 2025
แต่ชาเลนเจอร์เมืองทองธานีนะคะคุณผู้ชมนี่เป็นการเปิดงานนะคะ
Five,
Five,
OTOP
four,
four,
Mid-Year
three,
three, two,
2025 นะคะ
two,
one.
one.
ขอเชิญนำมือแตะได้เลยค่ะ And this, ladies and gentlemen, the opening ceremony of OTOP Mid Year 2025.
นะคะตั้งแต่สถาน ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะคุณผู้ชมแล้วก็คุณพ่อของทางประธานด้วยนะคะก็เป็นการสานต่อนโยบายแล้วก็ที่เคยทำไว้นะคะคุณผู้ชม น่ารัก สำหรับใครที่สนใจมากันได้นะคะ 5 มิถุนายนนี้ตรงนี้ค่ะชาเลนเจอร์เมืองทองธานีใช้กับผลิตภัณฑ์โอท็อปนอกจากสินค้าโอท็อปจากจังหวัดต่างๆของผู้ประกอบการแล้วยังมี อาหารสัตว์ด้วยนะคะคุณผู้ชม
ขอเสียงปรบมือครับให้กับพิธีการเปิดงาน OTOP Mid Year 2025 โอท็อปทันโลกทันสมัยเศรษฐกิจไทยยั่งยื
ก็มากันได้ค่ะ ผู้ประกอบการคนไทยนะคะแล้วก็สินค้าไทย ที่เป็นความน่ารักสีสันด้วยเดี๋ยวทิ้งท้ายคุณผู้ชมไปด้วยบรรยากาศแล้วก็ขออนุญาตยุติ
น
และต้องขอเรียนเชิญทุกท่านอยู่บนเวทีต่อก่อนนะคะเพื่อให้สื่อมวลชนทุกท่านได้เป็นส่วนหนึ่งในการเก็บภาพแล้วก็ร่วมกันประชาสัมพันธ์ด้วยสำหรับงานดีๆของเราในครั้งนี้นะคะ
สัญญาณการถ่ายทอดสดเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ แล้วก็ธนาค่ะ
ต้องบอกเลยค่ะว่าวันนี้คณะรัฐมนตรีนะคะ ได้ให้